อ้าว พี่น้องสบายดีพี่น้องครับ ยามมื้อแลง เฮียนนางอ้นกับปาร์ตี้คือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> ชุมนุมคือเก่า คุ้มเพิ่นเนาะ พี่น้อง เอา ก็ได้หน่อไม้บ่ล่ะ เอา บ่แม่นบ่ เอาทางพี่ เออ ได้เมนูหยังมื้อนี้
เมนูปิ้งซี้นสำลา
ปิ้งซี้นสำลาพี่น้อง
ปิ้งซี้นงัวเผา
ว่าง่ายๆ เป็นกับแกล้มซะเนาะ แบบนี้ ไอ้บ้าน่ะ คือน้องอ้นเนาะ มันตำราได้ม่อน เจ้าได้กินได้อยู่บ่ล่ะ
ก็สดไปนำ
นั่น แสบตานั่นเลยล่ะ คันบ่เปิดก็บ่แก้
สดไปนำเนาะ
เอาได้เอี้ย เจ้าได้กินได้บ่ล่ะนี่ มันออกดิบๆ เลยนะม่อน กินได้อยู่บ่
โอ้ย ข้อยกินบ่ได้ ข้อยก็บ่กินแล้วเนาะ ข้อยบ่แม่นเด็กน้อย
ข้อยอยากยามใดก็ได้เด้อบัดนี้
เออ อย่าลืมต้มหน่อไม้ไว้
เฮ็ดคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ อันนี้ก็ไว้
หน่อไม้ข้อยหามา
เป็นยังไง ที่แรกเขาว่าเพิ่นจุดธูปแล้วเขาขึ้นไปว่างั้น เขาว่า เอ้า จุดธูปยุ่งบ่ขึ้น บ่แม่น เอ้า มาพี่น้องมาที่นี่
เออ คือสุกแน่
ตั้งไกลๆ แน่ มันจะเห็นนำกันหมดพี่น้อง
สวยนำบ่สุก มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มา อันนี้อยากกินไก่ทอดว่าซั่นมันบ่มีได้
งัวเผา งัวเผา
งัวเผา
มากินย่างงัวเผา
ย่างงัวเผา
คือจังอันส้มอันนั้นมันเนาะซื้อ
คั้นส้มมันว่าสิคั้นส้มบ่คั้นซ้ำ
เออ มันคือ
แจ่วส้มกันเลยเนาะ
หนูนา คุณไปใส่เกิบลูก
มากันหน้ามา
อันนี้นี่นี่นี่
เอาโทรศัพท์ให้ด่วนๆ รถ
มันยามลูกเพิ่นอยู่เนี่ย
ญาติไปแล้ว
อันนั้นเพิ่นไปใส่
รุ่นเนาะ เอ้ย พึ่งตีก็ได้ พึ่งตีก็ได้
เอากินข้าว
ก่อนเดี๋ยวแล้วจะไม่ได้กินข้าว
บ่มาบ่ไป
บ่ บ่กินเลย ตกไปแล้ว บ่กินเลย ก็เลยว่าข้าวก็
เอาให้โทรศัพท์ให้
อยู่แต่หน้าสองผัวเมียนี่ว่าซั่น ตายอีก อันนี้ก็บ่ดีค่ะ
เขาให้เราไปไปเลย
มา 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 มา
ให้น้าสาวจัดการหมด เงินย่านน้าสาวมันน้ำมาละเอานะ นะ มาเล่นนำลูกเพิ่น มาเล่นนำพ่อบ้าน เลิกงานมา
มาเล่นนำลุงเพชร
มาเล่นเนี่ยแล้วก็ได้ชวนถามมาพี่ มันบ่แม่นบ่ทันมาแต่เมื่อคืนนี่บ่
ลาไปเอาของอีหลานอยู่ในห้องพุ่นลูก เอาของ
แม่นนอนนี่แหละ
เอาไปได้ได้หน้าเว้ย
เออ เอาพ่อสั้นถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง เด็กน้อยก็กวน
แซ่บเนาะ เนาะ งัวนี่เนาะ
มันอ่อน
อ่อนเนาะ
มันอ่อน
มันบ่เหนียว
เจ้าอย่างเดียวมีเพี้ย เพี้ยไปต้มไว้ ไว้เฮ็ดแจ่วนี่ละ
มันดุเวลา
แล้วเอาไปล้างขึ้นเบิด
ก็จะแห้งแซ่บเนาะ
แม่น เพี้ยคนมันแซ่บเพี้ยค่ะ
แซ่บบ่ฮ้อน
บ่ได้สัก
บ่ได้ได้
สักแดด
สักแดดเท่าไหร่
แซ่บแซ่บ
เย็นแน่นอน
เจ้า
อ้อมเพื่อน
ก็อันสองเพื่อนเจ้าปานนั่นเนาะ เอาเพื่อนเนี่ยอันนี้เนาะ
สร้าง
คู่ได้เลย
ตามมุกกับว่าท่านนี่แหละว่าไม่ยัง
สร้างสังเกตเนาะ
เออ
คู่ใครคู่มัน
มันเนาะ
เอออันนี้ครั้งแรกเลยเขานั่งแย่งกันเนาะ
แม่น
เออ
รอเบียร์ครับเดี๋ยว
ครั้งแรกเลยนี่ได้
ประเภท
ครับ
รอเบียร์จักจอกว่า
นะ
เนี่ย
แย่หน้า
เอาน้ำบ่
เอาเลยกินน้ำมันข้าววัดแน่จากจอก
คือไหนเล่าแน่จากจบ
พอดีมันมาเรียนน้ำแม่น้อยเพราะวันใช่ก็เลยดึงมันเขากล้องน้ำหลังพี่น้องใหญ่พี่น้องเบิ้งเป็นครอบครัวนะ
โบเป็นทั้งหลายหรอก
เขามาเลยน้ำกันซื่อๆแล้วเขาไปนั่นดอก
มือกองกันทักแฟนกัน
บอกเก็บไว้เบียร์แก้วข้าว
คนเราเป็นเรื่องดีที่สุดไม่มากี่สั้นแบบ
บ่คือนะน้ำอันนี้เนาะ
เทที่
โจกโลดเนาะ
ตาสิเบิ่ง
บรรยากาศมันหายน้ำบรรยากาศมันต้องน้ำสีเหลือง
มันนี่หวยออกจำดีนะ
มีคนหนึ่งเนาะ
มื่อนี้มีคนรวยมื่อนี้มีคนมานโชคดีจะเป็นไฟล่ะ
โอ้มันนี่ข้างโคกเพิ่นก็ได้ขนมยุมันนี่
ครับผม
เพิ่นได้ค่าขนมยุมันนี่
ทางโคกเฮงนะมัน
ถึงทั้งลอตเตอรี่ถึงไก่ดิน
เฮงอะไรเนาะมนเนาะมันก็เลยเลี้ยงชุมเฮาเนี่ยแหละ
ได้น้อยนึง
เขาบอกน้อยมันมีเงื่อนบ่ ว่ะ
เขาคือบ่เฮงว่ะ
คือมาเห็ดกินเตือนนะคนเขาบอก
เอาลอยหนึ่ง
น้อยน้อยบ่มีเงื่อนบ่ว่ะมีอยู่
มันม่วนไหมเนาะ
ตั้งนานเลยเงื่อนเขาจะ
ว่าแม่แต่ยัง
คนเห็นกินคนไม่เห็นกินกันพี่น้องเบิ้ง
ไปแบ่งกันมาอีกวันนี้
ตะวันก็มาอีกบัดนี้
สองมือคิดเลยหน่อย
มาเลยมึงกันแล้วมึงจะเขาไปพุ่นมาพี่แน่
แปลกครับปกติบ่เห็นตาแว่นมานั่งกินจักเทื่อ
เออ
มันทำเรื่องนะ
แม่นเขากินเขากับไปพุ่นแน่มาพี่แน่ค่ะนะ
เอาเอ็มขึ้นทั้งหลาย
มามึงเคยก็ไปถ่ายเราดิ
แม่
มาตลอดเหมือนกันนะ
มันแน่นๆข้าวเหนียว
แซ่บว่านางมันเนี่ยเผ็ดแซ่บ
แซ่บอยู่เพราะว่ามันคือต้มมันว่าบ่สุภาพคือต้มตีนงัวมันเลยอันเดียวเสือ
มันอ่อน แซ่บนัว
หนังมันอ่อนเนาะมนเนาะ
งัวหน่อย
งัวน้อยนะ
งัวพอดีกินอ่ะ
พอดีทำเนาะมันชำลาหนักทุกนางมนเนาะ
กินแต่หนังมันกว่า
มักคือแม่
ลองเฮาก็สิว่าปานใดดอกแม่น้อย แต่มันจะมีคนตัดออกไปอะนะอันนี้ก็บ่รู้นะ
เนาะ
แล้วก็ไปโต๊ะไปแต่งเนาะ
เออเป็นตัวเป็นแต่งเป็นอาชีพแล้วบัดเนี่ย
เขาแต่งให้ก็ดีแล้ววะเขาตกเขาแต่ง
เขาหารายได้
แต่งแต่งอะไรเพราะอะไรหนวดวิวก็อยากได้เฮ็ดพูดให้ข้ามไป
ข้ามที่ม้ามันนะ
คลิปนี้ต้องถือตัดหลายต้องด้วยล่ะ
หนัก
ม้าเนาะม้ามันครบขึ้น เห็นไหมล่ะสิเป็นหยัง คนจะได้จารึกกูตลอดไป
เสียดายเพี้ยเนาะ คันมีเพี้ยให้แซ่บเนาะ
นะครับ วันนี้แจ่วส้มบาปเนี่ย เออ กินก็
ลืม คือเสียงซาเล้ง
ลืมคิดถึงรสชาติเนาะ
ซาเล้งบ่มามื้อนี้ซาเล้ง
คือเสียงซาเล้ง
ซาเล้งบ่มาแล้ว มื้ออื่นพุ้น
ซาเล้งครอบแล้ว
ซาเล้งรวยแล้วมื้อนี้
มื้ออื่นแล้วไปพุ้น
ซาเล้งรวยแล้ว บางคนก็รวย ซาเล้งก็รวย
มีแต่ผู้รวยๆ แล้วมื้อนี้ค่ะ รับทรัพย์กันทั่วหน้า
มันเป็นไม่เท่าบ่
มื้อนี้มีแต่คนรับทรัพย์ คนน้อยก็รับทรัพย์
คนใหญ่คือ คนใหญ่ก็ได้รับอยู่ ได้รับนำเอื้อย
รับหมดทุกคนเลย เฮงอยู่มื้อนี้เนาะ
เฮงคือกันเขาก็
อาหาร 1,000 บาทมา
เออ เอาหา 1,000 บาท
ไปละ 500 นี่น้อยกับลุงน้อย
เพิ่นก็ให้ไปนำเลยพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าน้อยก็ได้
แซ่บเลย
คืองวดนี้ งวดต่อไปก็ขึ้นไปแล้ว
แล้วแต่ว่าทำทาน
เอาเงินมา
งวดต่อไปเอาอีก
ขึ้นเพิ่น
เอา
ได้ถือเรียนเลยเนาะ
ว่าเรียนแล้วนะมนต์เลย
ก็ขึ้น
สามสี่หมื่น
9 ล้าน 10 ล้านนู่นจะได้อีก
แน่นอนได้เพิ่นได้
หลาย ทั้งลาวทั้งไทย
อาจารย์มนต์ได้บัดนี้ อาจารย์มนต์ได้บัดนี้
อาจารย์ ข้าอาจารย์บอกว่าตัวน้องตัวเพราะอะไรอยู่ท่านไปเบิ่งบิลอาจารย์น่ะบ่กล้าถือนำหรอก เพราะอาจารย์หนักโพด
สองแผงสามแผง
ใจเรากล้าได้กล้าเสียเด้เนาะ
หนักเลงใจ ใจอยากเล่นพอแล้ว
เอาได้ถือ
นี่ถามตัว
บ่แม่น มันมีเสี่ยวได้ใจนำ
ต้องซื้อ
เสี่ยวผู้จดเลขให้มันก็ได้ใจเฮา เอารถมนต์ เอารถมนต์ มันได้ใจ
แม่นครับ
นั่นน่ะ
ข้างก็ได้ บ่เป็นหยัง มีเงินได้กระจังเคลียร์ มึงบ่มี เดี๋ยวกูหาเงินมาตบให้ มันได้ใจเฮา อีนางน่ะ
แบบเส้น
เพราะว่าหยัง มันได้เปอร์เซ็นต์ มันได้เปอร์เซ็นต์เท่าละ 2,000 3,000 1,000 กว่าบาท
10,000 กับ 1,000 กว่าบาทได้นะ ได้นำน้ำมัน
ก็บ่ซื้อมาเนาะ ซื้อกันมันเนาะ
แม่น
โอ้ย
กินแบบ
เซ็นก็เซ็นได้อยู่ดอกเนาะ แบบเนาะเนาะ
เซ็นก็บ่โดน บ่โดน
คนอื่นมันบ่ให้ได้ มันให้แต่คนผู้เดียว
ก็ฮู้แล้ว
เอาเนี่ย
หายืมมาให้
มันบ่เคยจะกินซอยจุมันจะจัด
เออ คลิปเรานะ เราซอยดิบๆ กินนั่งกินกับข้าว
นี่กินไปกันแหละบอก
กิน
นี่
เอาเพชรเย็นน้ำไม่ค่อยแน่ เพชรนี่
เดี๋ยวพี่น้อง
น้ำก้อนจะเป็นใส่
นี่น้ำก้อนนะไข่
บ่เบิดได้
เอามาแล้วเนี่ยสองคืน
น่าเอามาเลย
สอง
บ่ได้ให้เจ๊ขาวซื้อเป๊ปซี่มาในเราจะขวดหนึ่ง
เอามา
แบบสี่ห้าเราเต็มอยู่
อ่านว่าเงืดเป๊ปซี่นะคะ
เออเราเอามาขวดหนึ่ง
โทรบอกเขาสิ
เอามาให้กินแน่ว่าสิกินละละได้ป่ะ
เอาตุกใหญ่เลย ตุกมันเป็นหยด
ขอเราดูเรามีจะขอโต
พอได้มีไปขึ้นบ่ตัดกดจังว่า
เพราะว่าเห็นห้างซื้อเอาเถอะของขาของใครเขา
เอ้าเราเนี่ยพอเขากินเนาะ
เปลี่ยนกันนั่นแหละที่เป็นที่โตเลยเนาะ
ใช้น้ำหน้าแข็งอ่ะ
ในตู้เย็นดิ
ของบุตรบาท
แซ่บ
แซ่บบ่แจ่วนะฮะ น้ำมันคือ
กินกันหมด
พริกกุ้ง
น้ำพริกกุ้งเสียเซเว่นก็มีนะหนูเนาะ
พระเจ้าฮ้อน ต้มไข่
มีเนาะ
ต้มไข่นี่ก็เจ้าฮ้อนนี่ครับ
เออไข่ต้มเด้อ
มันเผ็ดๆเลย
เข้ากันเด้อกับนี่น้ำพริกนี่ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
แซ่บพี่น้องปิ้งซีดนี่
ยามมื้อเช้าข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อืมคืองัวเผา
เนาะ อิ่มแล้ว ให้ร่ำให้รวยเด้อมนเด้อรวยกว่าเก่า
อีกเนาะ
ถูกเลขอีก
เอาโอเคครับพี่น้อง
ลาเลยค่ะพี่น้อง
เอ้ย